ประเด็นที่พูดในวันนี้นะครับก็คือการส่งเสริมสุขภาพและการป้องกันโรคในผู้สูงอายุนะครับซึ่งประกอบไปด้วย 4 อย่างหรือ SIGA S ย่อมาจาก screening คือคัดกรองโรคนะครับ I คือ immunization C คือ chemoprophylaxis หรือการให้ยาป้องกันโรคนะครับ และ A คือ advice advice คือการให้คำแนะนำในการดูแลสุขภาพนะครับ แล้วก็การใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยนะครับ โดยปกติการดำเนินโรคของคนเรานะครับ จะเริ่มจากปกติ แล้วก็เริ่มมีความผิดปกติเกิดขึ้นในร่างกาย แต่ยังไม่มีอาการเกิดขึ้นหลังจากมีความผิดปกติเกิดขึ้นนะครับ ต่อมาเริ่มมีอาการ พอมีอาการแล้วก็แล้วแต่ว่าไปพบแพทย์เร็วหรือช้า เพื่อทำการวินิจฉัยและให้การรักษา ผลของการรักษาก็จะหายหรือสุดท้ายนะครับ ท้ายที่สุดก็อาจจะมีการเสียชีวิตเกิดขึ้นในระยะยาวนะครับ การป้องกันโรคระดับ primary prevention นั้นก็คือเป็นการป้องกันก่อนที่จะมีความผิดปกติเกิดขึ้นภายในร่างกายนะครับส่วน secondary prevention นั้นเป็นการป้องกันโรคที่เป็น early detection หรือ screening นั่นเองนะครับ ว่าเมื่อมีความผิดปกติเกิดขึ้นในร่างกายแล้ว เป็นการที่พบความผิดปกตินั้นก่อนที่คนไข้จะมีอาการนะครับ ส่วน tertiary prevention นั้นเป็นการให้การดูแลป้องกันในระดับหลังการวินิจฉัยแล้วนะครับ ให้การรักษาป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นนะครับ โดยปกตินะครับยังมีอีก 2 prevention ก็คือ primordial prevention กับ quaternary prevention primordial prevention นั้นเป็นการป้องกันรากฐานเลยนะครับ ก็คือว่ามักจะต้องเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ตอนเด็กๆ เช่น คนที่รับประทานอาหารหวานเป็นปริมาณมากนะครับ เป็นคนชอบทานหวานเนี่ย คือถ้าเกิดว่ามาเปลี่ยนแก้ไขในตอนที่อายุมากๆนั้นอาจจะไม่ได้ผลนะครับ ฉะนั้นก็เป็นการที่ปรับพฤติกรรมของเด็กตั้งแต่เด็กให้มีพฤติกรรมการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องนะครับ การรับประทานอาหาร การควบคุมน้ำหนักตั้งแต่วัยเด็ก เมื่อเกิดโรคขึ้นในอนาคตนะครับ ฉะนั้นจะคุมอาหารและคุมเรื่องของน้ำหนักตัวได้ง่ายกว่านะครับ นี่เป็น primary prevention ซึ่งจะเน้นไปในกลุ่มของ policy ไม่ว่าจะเป็น school policy หรือ public health policy นะครับ ส่วน quaternary prevention นั้นเป็นการป้องกันการเกิดภาวะแทรกซ้อนจากการดูแลรักษา ให้การรักษาโดยไม่จำเป็น หรือเกิดภาวะแทรกซ้อนจากการ investigation นะครับ โดยปกตินะครับ ประเด็นที่จะต้องพิจารณาในเรื่องของการคัดกรองโรคนะครับ มี 4 ด้านที่สำคัญ ด้านที่ 1 ก็คือตัวโรคเองนะครับ ต้องเป็นโรคที่พบได้บ่อย แล้วก็มีความสำคัญในการที่ทำให้เกิด morbidity mortality ที่เกิดขึ้น มีช่วง pre-clinical phase ที่ยาวนะครับ ให้มีการคัดกรองโรคเจอในช่วงนั้นนะครับ แล้วก็เป็นโรคที่ประชาชนให้ความสนใจด้วยนะครับ เพราะว่าการ screening นั้นเป็นสิ่งที่คนไข้จะต้อง volunteer มันในการตรวจเองนะครับ เพราะเขาไม่ได้มีอาการเจ็บป่วยอะไร ฉะนั้นเขาต้องมีความสนใจในตัวโรคนั้นๆด้วยนะครับ ในส่วนของ investigation หรือว่าตัว test เองนะครับของการคัดกรองโรคนั้นก็ต้องเป็น test ที่มี sensitivity ที่ดีนะครับแล้วก็ specificity ที่ยอมรับได้ รวมถึงไม่ค่อย invasive นะครับในการตรวจ ในด้านของตัวที่ 3 ก็คือเรื่องของ treatment screening ที่ดีควรจะมี treatment ที่รองรับนะครับ โดย treatment นั้นเป็นการเปลี่ยน morbidity และ mortality ของผู้ป่วยได้นะครับ และอันสุดท้ายก็คือเชิงระบบนะครับ การคัดกรองโรคที่ดีต้องมีระบบที่รองรับที่ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่าย บุคลากร หรือว่าความคุ้มค่าต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ปัญหาในการคัดกรองโรคในผู้สูงอายุนะครับ โดยส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นคือจะเป็นการคัดกรองโรคโดยใช้เกณฑ์ของวัยผู้ใหญ่ มักจะไม่ค่อยมีเกณฑ์ของวัยผู้สูงอายุโดยตรงนะครับ ซึ่งบางทีผู้สูงอายุจะต้องมีประเด็นอื่นๆ ที่จะต้องพิจารณาเพิ่มเติมจากเมื่อกี้ที่กล่าวไปใน 4 ข้อนะครับ ก็คือว่าช่วงอายุไขของคนไข้ที่เหลืออยู่นะครับ แล้วก็ภาวะทุพพลภาพของคนไข้ยังมีมากน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะว่าจะมีผลในการพิจารณาการคัดกรองโรคด้วยนะครับคราวนี้การคัดกรองโรคที่เหมาะสมนั้นบางครั้งไม่ได้มีการบอกด้วยนะครับในหลาย ๆ เครื่องมือคัดกรองไม่ได้มีการบอกว่าจะต้องสิ้นสุดการคัดกรองที่อายุเท่าไหร่ เพราะว่าอาจจะไม่เปลี่ยนในด้านของผลของการคัดกรองเปลี่ยนตัว outcome ที่เกิดขึ้นแล้วนะครับฉะนั้นนี้เป็นสิ่งที่ว่าเวลาเราจะพิจารณาเรื่องของคู่มือการคัดกรองหรือเกณฑ์ในการคัดกรองต่างๆ นั้น ควรจะพิจารณาให้เหมาะสำหรับผู้สูงอายุ และเหมาะสำหรับบริบทของประเทศด้วยนะครับ เพราะว่าคำแนะนำการคัดกรองบางอย่างเนี่ยพอมาใช้ในแต่ละประเทศเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันในด้านของความเหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุคลากรค่าใช้จ่าย หรือว่าความชุกของโรคที่อาจจะมีความแตกต่างกันที่เกิดขึ้นนะครับ สำหรับการตรวจคัดกรองโรคในผู้สูงอายุมีหลายด้านนะครับ ด้านที่ 1 คือ anthropometry คือการวัดขนาดหรือว่าสัดส่วนของร่างกายนะครับ ด้านที่ 2 ก็คือปัจจัยเสี่ยงของ cardiometabolic risk นะครับ เบาหวาน ความดัน ไขมันต่างๆ เป็นต้นนะครับ ด้านที่ 3 ก็คือโรคมะเร็งที่พบบ่อยในผู้สูงอายุและที่คัดกรองได้นะครับ ด้านที่ 4 ก็คือภาวะโลหิตจาง ต่อไปก็ภาวะโภชนาการ การมองเห็น การได้ยิน แล้วก็ในช่องปาก เหงือก และก็ฟันนะครับ คัดกรองเรื่องของอาการทางจิตประสาท ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของซึมเศร้า หรือภาวะสมองเสื่อมในคนไข้ที่มีความเสี่ยงสูงนะครับ แล้วก็มีการคัดกรองเรื่องของกระดูกพรุน คัดกรองเรื่องของความเสี่ยงการหกล้ม และก็คัดกรองความสามารถในการประกอบกิจวัตรประจำวัน ส่วนการคัดกรองบางอย่างนะครับ เป็นการคัดกรองที่อาจจะพิจารณาในคนไข้ที่มีความเสี่ยงมากขึ้นกว่าปกติ อย่างเช่น การคัดกรองไทรอยด์นะครับ จะคัดกรองในคนไข้ที่เคยผ่าตัดไทรอยด์ดื่มน้ำแร่นะครับเพื่อรักษาไทรอยด์มาก่อน หรือการคัดกรองเรื่องของ abdominal aortic aneurysm โดยการอุลตราซาวด์1ครั้งในชีวิต มักจะทำการคัดกรองในผู้ชายที่เคยสูบบุหรี่ อายุอยู่ในช่วง 65-75 ปี ที่ว่ามีสุขภาพที่แข็งแรงดี เมื่อคัดกรองพบว่ามี abdominal aortic aneurysm แล้ว จะมีผลต่อการที่สามารถจะเข้ารับการผ่าตัดเพื่อรักษาได้นะครับ หากคัดกรองไปแล้วคนไข้ไม่พร้อม หรือว่าสุขภาพร่างกายไม่พร้อมที่จะผ่าตัดได้ การคัดกรองนั้นก็อาจจะไม่เกิดประโยชน์เช่นเดียวกันครับ ประเด็นการคัดกรองในผู้สูงอายุนั้นอาจจะมีความแตกต่างในบางประเด็นนะครับ ตัวอย่างเช่น ในบางครั้งการใช้เครื่องมือคัดกรองนั้นเราใช้เกณฑ์แล้วก็ใช้การแปลผลเหมือนกับวัยที่ไม่ใช่เป็นวัยผู้สูงอายุโดยตรง ตัวอย่างเช่น BMI นะครับ Body Mass Index เนื่องจากผู้สูงอายุนั้นอาจจะยืนไม่ได้นะครับ ฉะนั้นในบางครั้งอาจจะต้องใช้ Demi Span มาแทนนะครับ Demi Span เป็นการวัดตั้งแต่ Suprasternal Notch นะครับไปจนถึงช่องระหว่างนิ้วกลางกับนิ้วนางนะครับ ส่วน Arm Span นั้นเป็นการวัด 2 ด้านนะครับ จากปลายนิ้วด้านหนึ่งไปจนถึงปลายนิ้วอีกด้านหนึ่ง ก็มีการนำ Demi Span นะครับมาคำนวณเป็น Demiquet แล้วก็ Index นะครับในผู้หญิงและก็ผู้ชาย แล้วก็มีการแปลผลตัวเลขต่างกันออกไปนะครับ คราวนี้การที่เราใช้เกณฑ์ถ้าเราไปใช้ BMI นะครับด้วยความที่ความสูงของผู้สูงอายุนั้นลดลง การใช้เกณฑ์ 18.5 ถึง 22.99 นะครับของ Asian Adult อาจจะไม่เหมาะนะครับในผู้สูงอายุ เนื่องจากมีการศึกษาออกมาชัดเจนว่า BMI ที่เกินจากนี้นะครับเช่น 25 ถึง 27 หรือบางการศึกษาถึง 29 ก็ตามนะครับพบว่าผู้สูงอายุนั้นเมื่อติดตามไป มีการรอดชีวิตและเกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆ ทางด้านของหลอดเลือดต่างๆเนี่ยลดกว่าคนที่มี BMI ที่ต่ำกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับ ฉะนั้น BMI ในที่เหมาะในผู้สูงอายุจึงอาจจะสูงกว่า BMI ของ Asian Adult ทั่วไปนะครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือประโยชน์และก็ risk ของการตรวจคัดกรองโรคนะครับ หลาย ๆ ครั้งจะมีความเข้าใจว่าการตรวจคัดกรองเจอโรคตั้งแต่ในช่วงแรกของโรคนะครับก่อนที่คนไข้จะมีอาการน่าจะได้ผลที่ดีกว่านะครับเพราะว่าอาจจะทำให้การรักษานั้นดีกว่านะครับแต่ไม่เสมอไปนะครับจะต้องพิจารณาในเรื่องของความเสี่ยงเช่นเดียวกัน ตัวอย่างของกรณีนี้ก็คือการคัดกรองมะเร็งต่อมลูกหมากนะครับพบว่าการคัดกรองโดยการ PR แล้วก็ตรวจซีรั่ม PSA มีการศึกษาออกมาเทียบกับคนไข้ที่เจอโรคมะเร็งต่อมลูกหมากนะครับจากการคัดกรองกับไม่มีการคัดกรองแต่คนไข้เกิดอาการของมะเร็งต่อมลูกหมากขึ้นเอง ติดตามไปนะครับพบว่าคนไข้ถ้าอายุ 50 ถึง 69 ปีนะครับ คนไข้ก็จะมียืดอายุขัยนะครับ คัดกรองทำให้เจอแล้วก็รักษาแล้วยืดอายุขัยมากกว่าการตรวจเจอโรคเนี่ยครับประมาณไม่กี่สัปดาห์ในขณะเดียวกันถ้าอายุมากกว่านี้นะครับ เกิน 69 ปีขึ้นไปนั้น การเจอโรคจากการคัดกรองโรคของมะเร็งต่อมลูกหมากนั้น ยืดอายุขัยเพียงไม่กี่วัน ในขณะที่ถ้าเรามีการคัดกรองโรคนะครับ อาจจะทำให้นำไปสู่การที่จะต้องแปลว่าแพทย์จะต้องมีการตรวจทางทวารหนักผู้สูงอายุทุกรายนะครับที่อายุเป็นผู้ชายที่อายุเกิน 50 ปีนะครับมาตรวจทางทวารหนักและเจาะค่ามะเร็งต่อมลูกหมากนะครับแล้วก็อาจจะนำไปสู่ว่าถ้าค่าสูงต้องไปตัดชิ้นเนื้อ มีเพิ่ม workload เพิ่ม burden และเพิ่มโอกาสเกิดทุพพลภาพเกิด complication จากการ investigate ของคนไข้ได้นะครับนี่เป็นตัวอย่างอันหนึ่งนะครับที่จะต้องพิจารณาเรื่องของ risk กับ benefit เสมอไปของการคัดกรองโรคครับประเด็นหนึ่งนะครับก็คือความถี่ของการตรวจคัดกรองโรคนะครับว่าควรจะตรวจถี่แค่ไหนนะครับและสิ้นสุดการตรวจเมื่อไหร่นะครับหลาย ๆ เครื่องมือคัดกรองนั้นอาจจะไม่มีการบอกในประเด็นนี้นะครับยกตัวอย่างเช่น เรื่องของโรคเบาหวานนะครับโรคเบาหวานเนี่ยคือถ้าเป็น guideline ของที่ USPSTF นะครับของต่างประเทศของอเมริกา ก็จะแนะนำให้มีการตรวจคัดกรองโรคเบาหวานในคนไข้ที่มีความเสี่ยงทั่วไปนะครับปานกลางเนี่ยครับโดยการตรวจคัดกรองเริ่มตรวจตอนอายุ 40 ปี ตรวจทุก 3 ปีนะครับถ้าผลปกติตรวจไปจนถึงอายุ 70 ปีนะครับแต่หลาย ๆ เครื่องมือคัดกรองนั้น อาจจะไม่มีการระบุว่าจะตรวจไปจนถึงอายุเท่าไหร่ถึงจะควรจะหยุดตรวจประโยชน์ไม่เกิดขึ้นแล้วนะครับและในบางครั้งเรามักจะนำการคัดกรองนั้นไปตรวจถี่กว่าปกติ เช่น มีการตรวจเบาหวานทุก 1 ปี เป็นต้นนะครับและตรวจในช่วงอายุที่น้อยกว่านี้ ซึ่งประโยชน์นั้นอาจจะไม่เกิดขึ้นนะครับเป็นการสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายแล้วอาจจะมีโอกาสจะเกิดภาวะแทรกซ้อนได้นะครับหรือแม้กระทั่งภาวะไขมันโลหิตสูงนะครับ USPSTF นะครับก็จะแนะนำให้มีการตรวจไขมันในเลือดนะครับสำหรับผู้ชายที่อายุเกิน 35 ปี ถ้าปกติก็ตรวจทุก 5 ปีนะครับแล้วก็ในผู้หญิงก็เริ่มตรวจตอนอายุ 45 ปี ผู้หญิงจะตรวจช้ากว่าผู้ชาย 10 ปี เพราะว่าผู้หญิงมีความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจนะครับน้อยกว่าผู้ชายนะครับฉะนั้นเริ่มตรวจช้ากว่าผู้ชายประมาณ 10 ปี และตรวจหากปกติแล้วทุก 5 ปีนะครับหลายๆ ครั้งเราจะพบว่ามีการตรวจไขมันอาจจะถี่เกินความจำเป็น เลยทำให้เป็นสิ่งที่มาว่าในบางครั้งนะครับบางโรคมีการตรวจถี่เกินไป ในขณะที่บางโรคนั้นไม่ได้มีการตรวจเลยนะครับ อย่างเช่นสมมติว่าถ้าเป็นคนไข้เป็นเบาหวานนะครับ มาที่โรงพยาบาลเนี่ยก็อาจจะมีการตรวจเช็คเบาหวาน ไหนๆก็งดน้ำงดอาหาร NPO แล้วก็อาจจะมีการตรวจไขมันด้วยนะครับ ค่าไขมันปกติก็อาจจะมีการตรวจเช่น อาจจะปีละหนหรือว่าถี่กว่านั้นด้วยซ้ำนะครับซึ่งทั้งที่ปกติดีขณะที่คนไข้เบาหวานคนนั้นอาจจะไม่เคยได้รับการตรวจคัดกรองโรคมะเร็ง หรือกระดูกพรุนเลยก็ตามนะครับ ทั้งที่มาตรวจรักษาที่โรงพยาบาลอยู่เป็นระยะครับ อีกคำแนะนำหนึ่งที่เป็นปัญหานะครับ ก็คือว่าเรื่องของการตรวจคัดกรองในระดับของรายบุคคลหรือราย population individual ที่สมัครใจมาตรวจ สุขภาพนะครับ มีความสนใจมาตรวจสุขภาพ กับจะมีเป็นโปรแกรมการตรวจสุขภาพในประชากรในพื้นที่นะครับที่รับผิดชอบ เช่น มีคนไข้อายุ 60 ปีขึ้นไปในพื้นที่มีทั้งหมดกี่คน ควรจะได้รับการตรวจคัดกรองทั้งหมดกี่คน บางครั้งการตรวจในระดับของ individual นั้นอาจจะเป็นไปได้นะครับ เช่นการตรวจแมมโมแกรมในผู้หญิงเพื่อหาเรื่องของมะเร็งเต้านมนะครับขณะเดียวกันถ้าเป็น population screening นั้นในบางบริบทอาจจะค่อนข้างจะทำได้ยากนะครับ ในหลาย ๆ ประเทศนะครับ อาจจะแนะนำให้มีการตรวจแมมโมแกรมนะครับเป็นระยะนะครับ แล้วแต่ว่าช่วงอายุอาจจะเป็นทุก 1 ปีหรือทุก 2 ปีนะครับ ถึงอายุ 74 ปี แต่ในประเทศไทยนะครับก็จะแนะนำให้มี self breast examination แล้วก็ ทุกเดือนนะครับแล้วก็ตรวจโดยแพทย์ทุก 1 ปี ยังเป็นคำแนะนำอยู่นะครับ ทั้งๆที่ว่า guideline ของต่างประเทศนั้น อาจจะไม่มีคำแนะนำนี้แล้วนะครับ เพราะว่าเขาอิงตามการศึกษาที่ว่ามีการตรวจคัดกรองโรคโดย self breast examination ที่เป็น intensive program นะครับมีการสอนคนไข้ให้มีการตรวจคัดกรองโรคเป็นระยะตรวจด้วยตนเองนะครับตรวจเต้านม พบว่าเทียบกับกลุ่มที่ไม่ได้มีการตรวจเต้านม ไม่ได้มีโปรแกรมการสอนอันนี้นะครับการเสียชีวิตจากโรคมะเร็งเต้านมเนี่ยไม่แตกต่างกันทำให้ guideline ของต่างประเทศ ไม่ได้มีคำแนะนำให้มีการตรวจเต้านมด้วยตนเองนะครับแต่ของในบริบทของประเทศไทยนั้นยังมีคำแนะนำนี้อยู่นะครับว่ามีการสอนให้มีการตรวจ self breast exam แล้วก็ให้มีการตรวจโดยบุคลากรทางการแพทย์ทุก 1 ปี หากผิดปกติก็ให้ส่งพบ specialist โดยการตรวจแล้วก็ตรวจแมมโมแกรมต่อนะครับนี่ยังเป็นบริบทของ population screening ที่ของประเทศไทยนะครับอีกประเด็นหนึ่งที่เป็น individual กับ population screening นะครับก็คือคำแนะนำของต่างประเทศบาง guideline จะมีคำแนะนำให้ตรวจภาวะกระดูกพรุนโดยการวัด BMD ด้วยเครื่อง DEXA scan นะครับก็คือว่าเป็นการวัดมวลกระดูกโดยการเอ็กซเรย์ในผู้หญิงที่อายุเกิน 65 ปีนะครับแต่หลายๆ guideline นะครับบางทีมันทำได้ยากนะครับเพราะการตรวจมวลกระดูกโดยเครื่อง DEXA scan เนี่ยมันยังไม่ available ทั่วไปในทุกจังหวัดทุกพื้นที่ และค่าใช้จ่ายก็ยังค่อนข้างสูงนะครับก็จะมีคำแนะนำในระดับเบื้องต้นก่อน ก็คือว่าให้คำนวณ risk factor นะครับโดยการคำนวณ OSTA Index นะครับ OSTA Index ก็คือเอา 0.2 นะครับคูณด้วยค่าที่เป็นน้ำหนักตัวเป็นกิโลกรัมลบด้วยอายุเป็นปีนะครับ อันนี้ลบได้เท่าไหร่มาคูณด้วย 0.2 ถ้าน้อยกว่าลบ4ลงไปก็ถือว่ามีความเสี่ยงสูงนะครับ อันนี้ก็ค่อยไปพิจารณาเรื่องของการตรวจ BMD เพิ่มเติมต่อไปนะครับ หรือว่าการใช้ FRAX score นะครับ FRAX FRAX score ซึ่งเวลาคำนวณเข้าไปในโปรแกรมนี้เขาก็จะให้ใส่ risk factor ของแต่ละอัน แล้วจะคำนวณออกมาว่าอีก 10 ปี มีโอกาสเกิดกระดูกหักนะครับที่สะโพกและกระดูกหักที่ตำแหน่งอื่นๆ กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้ามีค่า FRAX score สูงก็จะควรจะมีการตรวจ BMD ต่อไปนะครับ เพื่อพิจารณาในเรื่องของการ ให้การรักษานะครับจะเป็นด่านแรกนะครับ อันนี้ก็จะลด burden ของค่าใช้จ่ายและความที่ว่าในหลาย ๆ พื้นที่นั้นอาจจะไม่มีอุปกรณ์เครื่องมือในการตรวจคัดกรองครับ สำหรับ Health Promotion Prevention ในประเด็นที่ 2 นะครับ นอกจาก Screening แล้ว อันที่ 2 ก็คือ I คือ Immunization นะครับ ในผู้สูงอายุนั้นมีหลาย ๆ วัคซีนที่ควรจะฉีดในผู้สูงอายุนะครับ วัคซีนอันนึงก็คือ Influenza วัคซีนนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือฉีดทุกปีนะครับ นอกจากนั้นก็จะมี Pneumococcal วัคซีนนะครับ ซึ่งจะมี 13 สายพันธุ์กับ 23 สายพันธุ์นะครับ โดยปกติถ้ายังไม่เคยฉีดเลยก็จะให้ฉีด Pneumococcal วัคซีน 13 สายพันธุ์ก่อน หลังจากนั้น 1 ปีถึงฉีด 23 สายพันธุ์นะครับ หรือถ้าเคยฉีด 23 สายพันธุ์มาก่อนนะครับ ก็เว้น 1 ปีแล้วก็ฉีด 13 สายพันธุ์นะครับ อันนี้โดยปกติแล้วก็ถ้าเกิดอายุเกิน 65 ก็มักจะฉีดครั้งเดียวนะครับ แล้วก็สามารถที่จะให้ภูมิคุ้มกันในการคุ้มกันไปตลอดชีวิตนะครับ วัคซีนอื่น ๆ ที่ควรจะฉีดก็คือ Hepatitis B วัคซีนนะครับ แต่นี้ต้องมีการคัดกรองก่อนว่าคนไข้นั้นเป็นยังไม่เคยมีการติดเชื้อนะครับ และไม่มีภูมิคุ้มกันของไวรัสตับอักเสบ B นะครับ นอกจากนั้นก็มีการฉีดเตตานัสนะครับ ก็คือวัคซีนป้องกันบาดทะยักนะครับ แล้วก็อาจจะมีการพ่วงดิปทีเรีย แล้วก็ pertussis ลงไปนะครับ อันนี้ควรจะฉีดทุก 10 ปีนะครับ ส่วนวัคซีนที่เป็น optional ตัวอื่นนะครับ ก็คือ zoster วัคซีนป้องกันงูสวัดนะครับ ในปัจจุบันนี้ก็ยังฉีดครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ให้ภูมิคุ้มกันในระดับหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ถึงกับ 100%แต่ว่ายังเป็นการฉีดครั้งเดียว ซึ่งในอนาคตอันใกล้นี้อาจจะมีการใช้วัคซีนที่มีการกระตุ้นภูมิคุ้มกันของ zoster นะครับได้ดีขึ้นนะครับ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ในการที่จะนำเข้ามาในอนาคตนะครับ ประเด็นถัดไปนะครับ นอกจาก immunization ก็คือ chemoprophylaxis คือการให้ยาป้องกันโรคโดยที่คนไข้ยังไม่เคยเกิดโรคนั้นๆนะครับที่มักจะเป็นประเด็นในผู้สูงอายุ ข้อที่ 1 ก็คือการใช้แอสไพรินในการป้องกัน stroke หรือ MI ในคนไข้ที่อาจจะมีความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจและหลอดเลือดสมองตีบ ในอดีตนะครับก็จะมีคำแนะนำให้ใช้ในกลุ่มที่อายุไม่เกิน 70 ปีในผู้สูงอายุนะครับในคนไข้ที่มี ASCVD risk score นะครับที่ว่าสูงนะครับ แต่ในปัจจุบันนี้ก็เริ่มมีข้อมูลต่างๆ ที่ออกมามากขึ้นว่าการใช้ในกลุ่มแม้กระทั่งอายุที่น้อยกว่า 70 ปีนั้น benefit กับ risk ที่เกิดขึ้น risk ก็คือเรื่องของ hemorrhage ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็น upper GI bleeding หรือว่า bleed ในสมองนะครับอาจจะเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันทำให้ risk กับ benefit นั้นค่อนข้างที่จะ balance มากขึ้น การที่จะให้แอสไพรินเป็น primary chemoprophylaxis นั้นอาจจะต้องพิจารณาให้ดีนะครับ ส่วนในคนที่อายุเกิน 70 ปีนั้นโดยปกติการใช้แอสไพรินที่เป็น primary chemoprophylaxis ถึงไม่มี role นะครับในกลุ่มอายุนี้ ถัดไปของ chemoprophylaxis อีกอันหนึ่งที่มักจะเป็นปัญหาอันหนึงก็คือ statin นะครับ การใช้ statin ในการป้องกันโรค MI หรือ stroke ในคนไข้ที่มีไขมันในเลือดสูง โดยที่คนไข้ไม่เคยมี MI หรือ stroke มาก่อน ที่เป็น primary prevention นะครับ ข้อมูลนั้นมีถึงอายุ 75 ปีนะครับ ในส่วนที่อายุมากกว่านี้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นข้อมูลของ secondary prevention ก็คือคนไข้เคยมี MI หรือเคยมี stroke มาแล้วนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ข้อมูลของ secondary prevention นั้นก็มักจะมีจนถึงอายุประมาณ 85 ปี เท่านั้นเองนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดเกินจากนี้ข้อมูลก็ยังไม่มีนะครับ รวมไปจนถึงในกลุ่มที่เป็น frail elderly นะครับ เช่นคนไข้ติดเตียง หรือคนไข้ที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้วเนี่ยครับ ข้อมูลการให้ statin ใน primary prevention นั้นยังไม่มีข้อมูลเลยนะครับ ฉะนั้นยังไม่เป็นที่แนะนำโดยทั่วไป อันสุดท้ายก็คือ A หรือ advice นะครับ ก็คือการให้คำแนะนำในการดูแลสุขภาพและการป้องกันโรคนะครับ ซึ่งมีหลายประเด็นในผู้สูงอายุนะครับ อันที่ 1 ก็คือเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ แล้วก็เรื่องของอาหาร แต่การให้คำแนะนำเรื่องของออกกำลังกายและอาหารนั้นควรจะเหมาะในบริบทของผู้สูงอายุนะครับ ซึ่งอาจจะมีภาวะต่างๆ ที่พบร่วม อย่างเช่นผู้สูงอายุนั้นอาจจะปวดเข่าหรือเดินทรงตัวไม่ดี อาจจะมีความเสี่ยงการหกล้มมากนะครับ ถ้าแนะนำให้ไปเดินเร็วหรือจ็อกกิ้งอาจจะไม่เหมาะสำหรับผู้สูงอายุในรายนั้นๆ เป็นต้นนะครับ หรือในเรื่องของการกลืน เรื่อง nutrition จะแนะนำเรื่องของการควบคุมอาหารก็จริงนะครับ แต่บางครั้งคนไข้มีปัญหาเรื่องฟัน เรื่องการกลืน การให้คำแนะนำต่างๆ นั้นอาจจะต้องพิจารณาตามโรคและภาวะของผู้ป่วยด้วยคำแนะนำอื่นๆนะครับก็คือเรื่องของบุหรี่และแอลกอฮอล์อันนี้ก็ควรจะงดหรือหยุดอยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็แนะนำในเรื่องของการป้องกันการหกล้ม ความเสี่ยงของการหกล้มนะครับ แนะนำความปลอดภัยในการใช้ยา การใช้ยาอย่างสม่ำเสมอนะครับ ถูกต้องแล้วก็ไม่ไปซื้อยามาทานเอง ไม่ใช้ยาที่มีความเสี่ยงสูงนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือแนะนำผู้สูงอายุ ที่มีผู้ดูแลนะครับให้ผู้ดูแลนั้นมีวิธีและก็เทคนิคในการดูแลที่ถูกต้องสำหรับผู้สูงอายุในรายนั้นๆนะครับโดยสรุปนะครับวันนี้ก็จะพูด Health Promotion Prevention ใน 4 ประเด็นนะครับประเด็นแรกก็คือ Screening นะครับประเด็นที่ 2 คือ Immunization ประเด็นที่ 3 คือ Chemoprophylaxis แล้วก็ประเด็นที่ 4 ประเด็นสุดท้ายก็คือการให้คำแนะนำในการดูแลสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุครับ